การเก็บมันหวานญี่ปุ่น สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญ เป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ วันนี้เรามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการเกษตรมาเล่าให้ฟัง นั่นก็คือการเก็บเกี่ยวมันหวานญี่ปุ่น มันหวานญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าซัตสึมาอิโมะ ภาษาไทยก็คือมันเทศเนาะ ที่ฮอกไกโดปกติเราจะไม่ค่อยปลูกมันเทศ เราจะปลูกมันฝรั่งกัน แล้วก็มันฝรั่งที่ฮอกไกโดมีชื่อเสียงมากๆ แต่ว่าบ้านนี้เขาพิเศษหน่อยเพราะว่าเจ้าของเขาเป็นคนโอซาก้า สำหรับเขาคำว่าขุดมันก็คือมันเทศ พอแต่งงานกับสามีที่เป็นคนฮอกไกโดแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ ก็เลยปลูกมันเทศด้วย ที่ดินตรงนี้เมื่อก่อนเคยปลูกข้าวค่ะ มันก็จะเป็นดินเหนียว ในตอนแรกเจ้าของเขาก็คิดว่ามันเทศอาจจะไม่ขึ้น เพราะว่าดินเหนียวไม่ค่อยเหมาะกับการปลูกเท่าไหร่ แต่ปรากฏว่ามันเติบโตได้ดีเลยค่ะ ดีกว่าที่คิดไว้ซะอีก ตอนแรกมันเทศพวกนี้มันก็จะอยู่ในดินแล้วเราก็จะใช้รถขุดขึ้นมา จากนั้นก็จะใช้แรงคนในการเอากรรไกรไปตัด แยกออกมาทีละหัวแบบนี้ค่ะ เขาจะเริ่มปลูกกันในเดือนมิถุนายน แล้วก็เก็บเกี่ยวในเดือนกันยายน ในวิดีโอนี้เป็นวิดีโอของวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา อากาศก็หนาวๆร้อนๆค่ะ เนื่องจากว่าดินนี้มันเป็นดินเหนียว เราเลยต้องค่อยๆแกะหัวมันออกมา ตอนแกะก็ต้องระวังมากๆเลยค่ะ เพราะถ้าเราแกะแรงบางส่วนของหัวมันก็อาจจะเสียหาย มีตำหนิหรือว่าหักได้ และนั่นก็จะทำให้เราเอาไปวางขายไม่ได้ค่ะ ครั้งนี้เรารู้สึกเสียใจมากๆเลย เพราะว่าเราถ่ายไม่ครบ เพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่เรากำลังเตรียมตัวกลับไทย เราไม่ได้กลับไทยมาสี่ปีเลยค่ะ ก็เลยตื่นเต้นมาก ก่อนจะกลับไทยก็ต้องเคลียร์งานก่อน เพราะว่าเราลาเกือบเดือนเลย เราก็เลยมาหาเกษตรกรเขาช้าไปหน่อย เลยไม่ทันได้ถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูตอนที่เขาใช้รถขุดถ้าใครอยากเห็นสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะคะ เพราะเราเคยเอาของปีที่แล้วมาลง ตอนนั้นก็มีคนสนใจเยอะมากเลย มาถามซื้อเครื่องจากเราด้วย แต่เราไม่รู้นะคะ เพราะเราแค่ไปดูเขาเฉยๆ หลังจากที่เขาใช้กรรไกรตัดหัวมันออกจากกันแล้ว ก็จะค่อยๆปัดเศษดินออก แล้วก็นำมาเรียงกัน จากนั้นก็จะนำมาใส่ตะกร้า จะได้ขนเอาไปเก็บต่อไปค่ะ เวลาที่ทำนะคะ เจ้าของเขาก็มักจะทำคนเดียว นานๆทีจะเรียกคนมาช่วยค่ะ อย่างในวันนี้เขาเรียกคนมาช่วยหนึ่งคนนะคะ เพราะว่าเขายุ่งมากๆ ต้องยุ่งกับเรื่องส่วนตัว ยุ่งกับการส่งข้าว แล้วก็แพ็คฟักทองค่ะ เพราะว่าเขาปลูกข้าว ฟักทอง แล้วก็มันเทศ คนเห็นอยู่นี้ชื่อว่าพันธุ์นารูโตะคิงโตกินะคะ เป็นพันธุ์ที่อร่อยมากๆเลยค่ะ มาที่ญี่ปุ่นก็อย่าลืมลองทานนะคะ พอเอาใส่เป็นตะกร้าตะกร้าไว้เขาก็จะวางเอาไว้แบบนี้ แล้วค่อยใช้รถมาเก็บเอาไปทีเดียว มันหัวสวยมากๆเลยค่ะ แล้วหัวมันพวกนี้เกษตรกรจะนำไปขายเองโดยตรง ไม่ได้ผ่านใครเลย โดยการเอาไปฝากขายที่ร้านมิจิโนเอกิหรือว่าร้านขายของฝากประจำเมือง ราคาก็ไม่ได้ขายแพงมากค่ะ ประมาณที่ สามสี่ หัวอยู่ที่ประมาณ หกสิบ บาท นี่นะคะ ครั้งนี้เรามีผู้ช่วยหนึ่งคน ทางเจ้าของเขาก็จะมีหน้าที่ยกตะกร้าขึ้นไปบนรถคันเมื่อกี้ ส่วนนี้เป็นคนช่วยค่ะ เป็นภรรยาของร้านอาหาร ร้านอาหารที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีเปิดเป็นกลางวันแล้วก็ตอนเย็น ในระหว่างช่วงประมาณบ่ายสองถึงห้าโมงตอนที่ไม่ค่อยมีลูกค้าเขาก็จะมาช่วยงานเกษตรกรแบบนี้ ถือว่าได้ประโยชน์ร่วมกันเลยเนาะ ไว้เรามาเล่าให้ฟังอีกนะคะ ไปแล้ว